เอาดูต่อนะครับ ขั้นตอนการที่จะ ติดตั้งนะครับ เอา Windows ไปไว้ใน USB เพื่อทำ Boot USB นะครับ เราเตรียมไฟล์แล้วก็คือมีโปรแกรม Rufus อันนึงกับไฟล์ Image ของ Windows ที่ให้ไปโหลดมา เพราะฉะนั้น เราต้องมี 2 ตัวนี้กับ อุปกรณ์ของเราก็คือ USB เพราะฉะนั้น เราจะติดตั้ง Rufus ขึ้นมาก่อน ขั้นตอนแรกก็คือดับเบิลคลิกที่โปรแกรมตัวนี้ ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยดับเบิลคลิกขึ้นมาเลย นะครับ แล้วก็ตอบ yes นะครับ ก็จะได้หน้าต่าง โปรแกรมตัวนี้ขึ้นมา จากนั้นอย่าลืมเสียบ USB เสริม USB เมื่อกี้อยู่ไหน ที่ว่าใช้ไม่ได้เมื่อกี้ โอ้อยู่นี่เจอแล้วพอเราเสียบ USB เข้าไปนะครับ โปรแกรมมันก็จะแจ้งขึ้นมาว่ามี USB ขนาด เท่าไหร่ กี่จิก มันก็จะมีตัวเลขมาบอกนะครับ แล้วโปรแกรมก็จะให้เราไปเลือกไฟล์ Windows ก็คือไฟล์ Image ที่เราโหลดมานั่นแหละ เมื่อกี้5จิก เราก็มาคลิกตรง select ตรงเนี้ย นะครับ คลิกตรง select
มีนี่
แล้ว ก็ไปคลิกเลือก โฟลเดอร์ไฟล์ image
1,200พี่มาแล้ว
Win 11 ตัวเนี้ย Open ขึ้นมา
อุ้ย
พอ Open ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ โปรแกรมมันก็จะบอกว่ามันจะเอา boot เนี่ย ของ Image ตัวเนี้ยมาใส่ใน USB ให้นะ เป็นรูปแบบ partition เราเลือกเป็นอะไร เป็น BMR ก่อนก็ได้นะครับ BMR ใช้ได้ 2 รูปแบบก็คือ boot ทั้งใน BIOS และก็แบบ UEFI นะครับ เราทำแค่นี้ ส่วนตรงนี้มันให้ตั้งชื่อเฉยๆ ถ้าเราเสียบ USB ขึ้นไปแล้ว มันจะแสดงไดว่า ไดอะไร ชื่อนี้ถ้าเรากลัวจำไม่ได้ว่ามันคือเสียบเข้าไปแล้วมันชื่ออะไร เราก็พิมพ์ว่า Windows 11 ก็ได้ คือเราสามารถตั้งชื่อได้ว่ามันคือ Windows อะไรเวอร์ชันอะไรที่เราโหลดมาก็ได้นะครับ
อาจารย์ค่ะทำไมของหนูมันขึ้นว่าวิน11
ก็
อันที่สอง นั่นแหละ
ก็นั่นแหละเราไปเอาไฟล์ที่เรา โหลดมาไง เอามาใส่ใน USB มันก็ชื่อถูกแล้ว มันไม่เหมือนของครูเพราะครูโหลดจากเว็บ ของเราโหลดจากที่ครูให้โหลดใน Torrent มันชื่อมันต่างกันเฉยๆ แต่มันเป็น Windows 11 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราสามารถตั้งชื่อได้ ครูก็ตั้งชื่อใหม่เป็น ถ้ามันขึ้นเป็นชื่อแปลกๆ อย่างเงี้ย เราก็ตั้งใหม่ก็ได้ Win 11 อย่างเงี้ยสั้นๆ ก็ได้นะครับ แล้วเราก็กด Start ไป มันขึ้นมาว่าจะต้องการ remove หรืออะไรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วต้องสร้างไฟล์ใหม่เราก็โอเคไป จากนั้นมันก็จะขึ้นมาเตือนว่า มันจะทำการ format USB ให้นะ ก่อนที่จะติดตั้งไฟล์เข้าไปใน USB แล้วก็โอเค แค่นี้นะครับ รอ
ต้องหนูทำไม่ได้อะมันไม่ขึ้นว่าสตาร์ทอะ
รอจนสีเขียวมันวิ่งเต็ม 100%นะครับ มันจะขึ้นเป็น ready นะครับ แค่นั้นเราก็
ไม่มีไม่ขึ้นอะ
เอาแฟลชไดรฟ์ไปใช้ได้แล้ว ก็ปิดโปรแกรมออกไปนะครับ